Grace เป็นตัวละครประเภท Anolmaly ธาตุผิดปกติไฟฟ้า โจมตีระยะไกล จะเล่นผสมธาตุอื่นๆเพื่อทำ Disorder ก็ได้ หรือจะเล่นเป็น damage ตัวคนเดียวก็ได้เช่นกัน วิธีการเล่น Grace คือตัว damage ประเภทไฟฟ้า ดังนั้นเราจะต้องให้ Grace โจมตีเป็นธาตุไฟฟ้า และสะสมธาตุไฟฟ้า เมื่อเกจเต็มจะทำให้ศัตรูเกิดสถานะช็อค และช็อคนี่แหละก็คือ damage หลักของ Grace เราจะให้ Grace โจมตีปกติ ระหว่างนั้นให้เราสังเกตที่แบตเตอรี่ที่อยู่มุมซ้ายบนของจอ หรือแถบข้างล่างไอคอนตัวละครของ Grace เมื่อแบตเตอรี่เต็มเมื่อไหร่ เราสามารถกดสกิลพิเศษเพื่อทำ damage ไฟฟ้าได้เลย ขอย้ำอีกครั้งนะ ถ้าแบตเตอรี่เต็มกดสกิลพิเศษได้เลย ไม่จำเป็นต้องรอพลังงานเต็มเพื่อกดสกิลพิเศษ EX เมื่อเราเล่นไปสักพักเราจะรู้เลยว่าเราไม่สามารถไปมองแบตเตอรี่ได้ตลอดเวลาหรอกว่ามันจะเต็มเมื่อไหร่ ให้เราสังเกตท่าทางของตัวละครแทน โดยปกติแล้วเมื่อเรากดโจมตีปกติครบ 3 ครั้ง แบตเตอรี่จะเต็มพอดี ให้เรากดสกิลพิเศษได้เลย หลังจากนั้นเราก็กดโจมตีปกติต่อ Grace ก็จะเข้าสู่ move ที่ 4 Grace จะกระโดดกลับหลังและโจมตี ไอ้ท่ากระโดดโจมตีนี่แหละ ถ้าโจมตีโดนศัตรูโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะได้แบตเตอรี่เต็มแน่นอน ดังนั้นถ้าเราเล่นแบบไม่คิดอะไรเลย ให้เราสังเกตเพียงแค่ว่าเมื่อ Grace กระโดดโจมตีเมื่อไหร่ เรากดสกิลพิเศษได้เลย นี่จะเป็นวิธีการเล่น Grace ที่ง่ายที่สุด ทั้งการหลบหลีกสวนกลับ support จู่โจม สกิลต่อเนื่อง แล้วก็สกิล ultimate สามารถทำ damage ไฟฟ้าได้หมดเลย และนี่ก็เป็นวิธีการเล่น Grace โดยพื้นฐาน ต่อมาเป็น W-Engine ชิ้นใดก็ตามที่มีค่าชำนาญ Anolmaly ATK สามารถใช้ได้หมดเลย ส่วนที่แนะนำจะเป็นของประจำตัวคือ Fusion Complier หรือ Whipping Gemini ที่สามารถแลกที่ร้าน Box Galaxy ได้ แล้วก็ของอื่นๆที่ขึ้นตามภาพ Drive Disc Grace เป็นตัวละครที่สามารถใช้ได้หลายเซตมาก เช่น 4 Chaos Jazz 4 Freedom Blues 4 Thunder Metal ส่วน 2 ชิ้นที่เหลือก็จะเป็นเซตก่อนหน้านี้ที่เราไม่ได้ใส่ 4 ชิ้น ช่องที่ 6 ใส่เป็น ATK ช่องที่ 5 ใส่เป็นโบนัสความเสียหายไฟฟ้า ATK หรือ Pen Ratio ช่องที่ 4 ใส่เป็นชำนาญ Anolmaly การเลื่อนขั้นสกิล ให้อัพสกิล A ถึง F ไว้ได้เลย ส่วนสกิลโจมตีนั้นยังไม่จำเป็น แต่ถ้าจะอัพก็เป็นสกิลพิเศษ สกิล ultimate และโจมตีปกติ การจัดทีม ถ้าจะให้ Grace เป็นตัวทำ damage เพียงคนเดียว ก็จะเป็น Grace ตามด้วย Support หรือ Defense หรือ Stun หรือตัวละครธาตุไฟฟ้าที่ใช้เซต4 Freedom Rules และสุดท้ายปิดด้วยตัว Support และตัวที่ไม่ใช่ Grace นั้น หากเป็นธาตุไฟฟ้าจะดีมาก ส่วนถ้าอยากเล่นผสมธาตุผิดปกติเพื่อทำ Disorder ก็จะเป็น Grace ตามด้วย Anolmaly ธาตุใดก็ได้ที่ไม่ใช่ไฟฟ้า แล้วก็เป็นตัว Support หรือตัว Defense ตัวอย่างการเล่นแบบทีม ทีมที่ให้ Grace เป็น damage หลัก ก็จะเล่นแบบทั่วไปเลย ก็คือใช้ Grace ทำ damage ไฟฟ้าไปเรื่อยๆ สลับไปยังตัวละครอื่นบ้าง เพื่อ buff หรือเพื่อทำ stun ศัตรูก็ได้ ส่วนทีมที่เล่นเพื่อ Disorder เราจะใช้ Grace ทำช็อคไปก่อน แล้วค่อยสลับไปยังตัวละคร Anolmaly ธาตุอื่นๆ ถ้าตัวละครอีกตัวแปะธาตุได้เร็วพอ ก็จะไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดว่า Anolmaly อีกตัวแปะธาตุได้ไม่เร็วพอ เราจะให้ตัวละครนั้นสะสมธาตุของตัวเองไว้ปริมาณหนึ่งก่อน แล้วค่อยสลับมาเล่น Grace เพื่อทำช็อคสัก 2-3 ครั้ง แล้วค่อยสลับมา Anolmaly อีกธาตุหนึ่ง แต่เวลาเล่นจริงแล้วเราจะสลับ Grace กับอีกตัวหนึ่งไปมาเลยก็ได้ และถ้าเราจัดทีมพร้อมแล้ว เราก็ให้ Grace ไปฟาดหน้ามอน แล้วก็ไปซ่อมหุ่นยนต์กันได้เลย